จับเข่า เล่าเรื่องผี ความเดิมตอนที่แล้ว องค์เทพสูงสุดได้รู้แล้วว่าไม่ใช่แค่คีตะที่ดับสูญยังมีมายาและดาบทที่ดับสูญตามไปด้วยอีกสองซึ่งมันก็เป็นจังหวะที่องค์เทพสูงสุดต่อสู้พอดีเป็นโอกาสให้ปอบบรรพกาลกับเพื่อที่ร่วมต่อสู้กันอยู่เล่นงานองค์เทพสูงสุดได้บ้างทว่ามันก็ไม่มากพอที่จะทำให้องค์เทพสูงสุดบาดเจ็บหนักได้จึงเจอสวนกลับเผือกอยู่ในขั้นวิกฤตกำลังจะโดนสังหารทว่าเสือสมิงพรานแดงเข้ามาช่วยเอาไว้ได้ทันร่วมมือกับปอบบรรพกาลโดยมีเผือกใช้อาวุธเสียบแทงอกขององค์เทพสูงสุด หลังจากองค์เทพสูงสุดโดนเล่นงานหน้าอกแตกสลายวิญญาณมากมายก็พุ่งออกมาพร้อมกับท้องนภาในยามราตรีถล่มก่อนจะรับชมรับฟังผมขอสักหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หลังจากได้เห็นท้องนภาสีแดงเบื้องหลังยามราตรีที่ปกปิดราวกับว่าเป็นผักชีโรยหน้าในตอนแรกสักพักใหญ่เสียงน้ำระเบิดอันโดนกระทบจากสิ่งที่ร่วงลงมาจากท้องนภาหล่นลงมากระทบอย่างไม่หยุดหย่อนเป็นเวลาเดียวกันที่ชายทั้งสามหยุดวิ่งหนีตายหันกลับมาแงนมองท้องนภาอย่างเต็มตา ที่ซึ่งบัดนี้สถานที่ที่เหยียบย่างยืนอยู่ถูกฉาบฉานกลายเป็นสีแดงเหมือนกับโลหิตสดๆก็ไม่ปานบรรยากาศกลายเป็นชวนน่าสยองขนลุกในบัดดลทั้งๆที่ในก่อนหน้าหากไม่นับการมีอยู่ขององค์เทพสูงสุดสถานที่แห่งนี้ก็ยังช่วยจรรโลงใจอยู่บ้างซึ่งทั้งสามก็ยังได้แต่ยืนจ้องเช่นนั้นด้วยความตกตะลึงทว่าหางตาที่ทำให้เห็นว่าดวงจันทร์ที่เคยส่องสว่างสีเหลืองนวลผ่องบัดนี้มันก็เปลี่ยนสีไปแล้วเช่นกันมันกลายเป็นสีแดงฉานราวกับเป็นดวงตาของปีศาจที่กำลังจับจ้องทั้งสามอยู่พรานแดงเผือกสุชาติค่อยๆแหงนหน้ามองไปทางดวงจันทราทั้งสามที่มองก็รู้อยู่แก่ใจว่าสิ่งที่เห็นอยู่คุ้นเคยเป็นอย่างดีตั้งแต่เริ่มเดินทางมาใหม่ๆในป่าลับแลปากทางเข้าสู่เมืองบาดาลจันทราสีเลือดมันก็โผล่ขึ้นมาเมื่อมันโผล่ขึ้นมาจะมีแต่ความวิบัติชิบหายแล้วมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆร่างขององค์เทพสูงสุดตรงอกอันมีรูกวงโบจู่ๆมันก็เริ่มเรืองแสงออกมาอีกครั้งแสงที่ว่านั้นเป็นแสงสีส้มแดงเหมือนกับเพลิงสิ่งที่กำลังเกิดทำให้ทั้งสามต้องเบนสายตาจ้องมองระยะที่ไม่ไกลมากนักพอให้ได้เห็นรายละเอียดแสงส้มแดงที่ว่ามันอยู่ในร่างขององค์เทพสูงสุดและมันค่อยๆเกิดขึ้นเหมือนกับมีคนวาดลากเป็นทรงกลมตามมาด้วยอักขระโบราณค่อยๆผุดขึ้นทั้งสามที่กำลังจับตามองแม้ไม่รู้ว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นแต่สัญชาตญาณการเอาตัวรอดที่มีในพวกสัตว์รวมไปถึงมนุษย์พาให้ขนกายตั้งลุกชูชันโดยไม่ได้นัดหมายราวกับโดนลมเย็นๆพัดเข้ามากระทบกาย ร่างของชายทั้งสามค่อยๆกระตุกสั่นไม่นานนักฟันของทั้งสามก็กัดกระทบกันดังอย่างไม่ขาดสายเหมือนนัดแนะกันมาแล้วทันใดนั้นร่างขององค์เทพที่คาดว่าน่าจะดับสูญไปแล้วเพราะหอกพฤกษาต้นกำเนิดโดยฝีมือของเผือกก็เริ่มขยับเขยื้อนอีกครั้งโดยจากการเริ่มกระตุกเหมือนกับตุ๊กตาที่โดนชักใยที่ไม่ได้หยดน้ำมันการขยับเขยื้อนอันติดติดขัดขาดดูสยดสยองผิดรูปยิ่งนักมืออันกำอาวุธของทั้งสามที่ว่าแน่นอยู่แล้วก็บีบรัดแน่นยิ่งกว่าเก่าหลังเห็นว่าศัตรูตัวฉกาจที่ควรจะตายไปเริ่มกลับมามีชีวิตกระทั่งร่างองค์เทพสูงสุดยืนขึ้นหาใช่การลุกโดยธรรมชาติแต่เป็นการลอยยกนิ้วปลายเท้าทั้งหมดห้อยเกือบจะสัมผัสกับพื้นน้ำพรานแดงสุชาติเผือกพยายามจะข่มจิตโดยใช้ความคิดด่าทอร่างให้หยุดสั่นบ้างก็ใช้กำปั้นทุบอกหวังให้ร่างกายนั้นฟังคำสั่งแต่ทว่าร่างกายมันกลับหาฟังไม่จนกระทั่งคอที่ห้อยตกขององค์เทพสูงสุดในก่อนหน้าค่อยๆแหงนเงยขึ้นมามองจ้องมาทางทั้งสามด้วยใบหน้าอันแปดเปื้อนไปด้วยหยดของเหลวสีดำที่แตกแขนงราวกับเป็นรากฝอยอยู่ทั่วใบหน้าและร่างกายในจังหวะนี้เองพรานแดงก็พูดขึ้นว่า พวกเอ็งยังไหว อยู่อีกไหมวะดูท่าครั้งนี้ไม่เหมือนกับครั้งก่อนหน้าอาคมที่แผ่ขยายออกจากตัวของมันให้ความรู้สึกนึกถึงอวิชชาคุณไสยชวนให้สะอิสะเอียนยิ่งนักพรานวัยกลางคนกล่าวโดยไม่หันมาพูดกับพรรคพวกเนื่องจากไม่อยากจะละสายตาจากศัตรูเผือกก็พูดต่อขึ้นว่าหมายถึงกลิ่นอวิชชาโสโครกเหมือนกับปอบบรรพกาลงั้นนะหรือ สิ้นคำพรานแดงเงียบไปอึดใจหนึ่งสีหน้าของแกจริงจังมากขึ้นพร้อมกับเหงื่อแตกเป็นเม็ดแสดงให้เห็นบนใบหน้าของแกสุชาติกับเผือกหางตาที่เห็นก็รู้แล้วว่ามันไม่ธรรมดาแน่กระทั่งพรานแดงพูดขึ้นมาว่า มันอาจจะร้ายกาจพอๆกับปอบบรรพกาล ไม่สิอาจจะร้ายกาจมากกว่าครั้งก่อนหน้าเรานั้นโชคดีชนะมันเพราะความหยิ่งทะนงของตัวมันเองครั้งนี้มันอาจจะไม่ง่ายอย่างเช่นนั้นเผือกได้ยินก็ตอบกลับทันทีว่า ก่อนหน้าข้าก็ไม่ได้ใช้โชคข้าตั้งใจโดนมันเล่นงานและรู้ดีว่ามันประมาทจึงแกล้งทำเป็นสลบรอจังหวะโอกาสทองมันมาจากความเชื่อมั่นมากกว่าไม่ว่าจะปอบบรรพกาลหรือตัวท่านเองพรานแดงข้าเชื่อว่าไม่ใครก็ใครต้องมาช่วยข้าได้ทันเวลาแน่ ข้าเพียงต้องใช้ชีวิตเดิมพันสิ้นคำของเผือก พรานแดงก็พูดขึ้นมาว่าพร้อมกันนะทุกคนสุชาติเผือกพยักหน้าพร้อมกันแล้วทันใดนั้นทั้งสามก็ใช้วิชาเสริมแกร่งดังใจนึกขึ้นมาพร้อมๆกันนอกจากเผือกที่ไม่ใช้วิชาเสริมแกร่งดังใจนึกบัดนี้อาวุธกรีดเงินของพรานแดงก็เคลือบด้วยเหล็กไหลกลายเป็นสีดำมีดหมอมาราที่อมรของสุชาติก็เช่นกันสุชาติจึงถามกับเผือกว่า เหตุใดไม่ใช้วิชาเสริมแกร่งดังใจนึก เผือกทำใบหน้าเศร้าๆตามองจ้องหอกของตนพร้อมกับพูดขึ้นว่า นี่ข้าคิดถูกหรือคิดผิด ที่ไม่ยอมทำสัญญานายบ่าวกับเจ้าหอกนี่ดันอยากอยู่ในฐานะเท่าเทียมกันควบคุมใช้งานได้ยากเย็นเสียจริง จะต่อสู้ทั้งทีก็อ้อนวอนขอร้อง ชายหนุ่มกล่าวด้วยน้ำเสียงที่หงุดหงิดสุชาติยิ้มก่อนจะตอบกลับว่า มันก็ถูกแล้วไม่ใช่หรือคำว่าสหายมันก็ต้องเป็นเช่นนี้ไม่ใช่ทาส พูดจบสุชาติพรานแดงก็วิ่งพุ่งเข้าหาองค์เทพสูงสุดในทันทีเผือกได้แต่ชะงักคิดในคำพูดของสุชาติก่อนจะย้อนคิดถึงเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมาร่วมกันกับหอกเล่มนี้แม้จะไม่ได้ดั่งใจแม้จะไม่ได้ดั่งใจแม้จะใช้เวลาร่วมกันได้ไม่นานแต่ก็พูดได้เต็มปากว่าสถานการณ์ยากลำบากในแต่ละครั้งที่ผ่านมาก็ได้หอกเล่มนี้ช่วยเอาไว้เมื่อคิดได้เช่นนี้เผือกจึงพูดขึ้นมาว่า ขอบคุณนะสหายข้า ซึ่งใช้เวลาในการคิดไม่กี่วิเผือกก็พุ่งตามสหายทั้งสองออกไปแต่ทว่าทั้งสามที่วิ่งมาได้ครึ่งทางจู่ๆองค์เทพสูงสุดก็เหวี่ยงตัวเหมือนกับทำท่าทางหน้าขมำกับผืนน้ำใช้มือทั้งสี่ข้างทาบไปบนผืนน้ำหน้าแงนมองจ้องทั้งสามที่พุ่งเข้าใส่คอบิดเอียงข้างขนานกับพื้นผิดรูปชวนสยองพองขนก่อนจะแสยะยิ้มราวกับว่ากระทำบางสิ่งชั่วร้ายอะไรลงไปทันใดนั้นสิ่งที่องค์เทพสูงสุดกระทำก็เกิดขึ้นผืนน้ำอันแน่นิ่งไม่ไหวติงดังเป็นพื้นกระจกค่อยๆกระเพื่อมมากขึ้นแรงขึ้นจังหวะนั้นเองทั้งสามที่วิ่งอยู่ก็สังเกตเห็นบางอย่างใต้ผืนน้ำมันส่องสว่างแสงออกเหลืองทองเป็นเส้นอยู่ลึกลงไปเห็นไม่ชัดว่าคืออะไรแต่ก็ดูเหมือนว่ามันกำลังขยับเขยื้อนเลื้อยไปมาคล้ายกับอสรพิษใต้เท้าของพวกตนด้วยความระแวงทั้งสามหยุดชะงักเพื่อจับตามองสิ่งที่อยู่ใต้เท้า สลับกับมององค์เทพสูงสุดไปด้วยทันใดนั้นเส้นแสงสีทองที่เหมือนกับมีชีวิตมันค่อยๆใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแสงก็ส่องสว่างมากขึ้นพรานแดงรู้สึกว่าไอ้เส้นแสงแปลกๆใต้เท้านี้มันกำลังพุ่งเข้าใกล้พรานแดงจึงตะโกนบอกให้พรรคพวกตนทั้งสองหลบสุชาติกับเผือกทำตามอย่างไม่เคลือบแคลงพากันกระโดดพุ่งฉีกออกข้างผ่านไปไม่กี่วินาทีสิ่งที่ส่องสว่างเป็นเส้นแสงพุ่งพรวดโผล่ขึ้นมาจากผืนน้ำมวลน้ำระเบิดกระจัดกระจายพร้อมกับร่างทั้งสามหน้าขมำจูบกับผืนน้ำซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอย่างหนึ่งเหตุร่างกายของทั้งสามนั้นไม่ได้รับบาดแผลใดๆหลังจากนั้นทั้งสามก็รีบกุลีกุจอดันร่างลุกขึ้นมาทันทีที่หันกลับไปมองตาต้องถลึงปากต้องอ้าค้างแล้วก็พูดขึ้นว่า นี่มันบ้าอะไรกัน เหตุสิ่งที่โผล่ขึ้นมามันเหมือนกับเป็นรากไม้แต่ขนาดของมันใหญ่โตมโหฬารชนิดที่เรียกได้ว่าเกือบเท่าต้นไม้เกาะพฤกษาที่พวกชนเผ่าโบราณอาศัยขณะทั้งสามกำลังตกตะลึงกับสิ่งที่คล้ายกับรากไม้อันเพิ่งโผล่ขึ้นมาพ้นน้ำก็เกิดเสียงน้ำระเบิดดังไม่ต่างจากครั้งแรกอีกหลายสิบครั้งซึ่งมันก็เป็นสิ่งเดียวกันนั่นก็คือสิ่งที่เหมือนกับรากไม้อันใหญ่โต กระทั่งเสียงคลืนๆก็ดังขึ้นตามมาพรานแดงเห็นท่าไม่ดีก็รีบเรียกนามของพรรคพวกเพื่อให้มารวมตัวกันเพื่อกับสุชาติก็คิดเช่นเดียวกับพรานแดงเรียกนามขานรับกันอย่างไม่หยุดปากจนกระทั่งพื้นที่สั่นสะเทือนราวกับว่ามีมหาวิบัติบางสิ่งกำลังจะเกิดขึ้นทำให้ทั้งสามวิ่งเข้าหากันตามเสียงเรียกด้วยความยากลำบากโซเซไปมาแต่สุดท้ายก็รวมตัวกันได้สำเร็จทันใดนั้นก็เกิดคลื่นน้ำสูงกว่า ห้าถึงเจ็ด เมตรทั้งสามก็รีบวิ่งพุ่งเข้าใส่สิ่งที่เหมือนกับรากไม้อันใหญ่โตโดยไม่คิดหน้าคิดหลังหาที่จับเกาะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าจนคลื่นมาถึงตัวโหมเข้าใส่ร่างทั้งสามทว่าเมื่อทั้งสามอยู่ในมวลคลื่นจู่ๆภาพบางอย่างเผยให้ทั้งสามได้เห็นกลุ่มคนปริศนารูปร่างหน้าตาดูงามเลิศไม่ว่าจะเป็นชายหญิงไม่มีเด็กหรือคนเฒ่าคนแก่แต่งกายด้วยผ้าขาวบางๆเรียกได้ว่าบางจนถึงเห็นเนื้อหนังภายในใต้เครื่องนุ่งห่มพวกเขาเหล่านี้กำลังยืนรวมตัวกันอยู่ตรงหน้าของใครผู้หนึ่งถ้าทางเขาผู้นั้นดูเหมือนจะเป็นผู้นำกำลังพูดถึงอะไรบางอย่างโดยมือสัมผัสเข้ากับบางสิ่งที่อยู่ข้างๆท่าทางคล้ายกับต้นไม้ทั้งสามที่เห็นภาพพยายามตั้งสมาธิเพ่งมอง เหตุว่าภาพที่เห็นมันเป็นเงา ราวกับว่าวาดด้วยหมึกละเลงจากปลายผู้กันชั่วอึดใจภาพที่กำลังมองก็ตัดไปยังอีกภาพหนึ่งคือคนผมยาวที่ดูเหมือนเป็นผู้นำในตอนแรกกำลังถือบางอย่างฉายแสงสีแดงสร้างเผ่าพันธุ์ก่อเกิดกำเนิดอารยธรรมถ้าที่ดูก็เหมือนจะเป็นภพสวรรค์แล้วภาพก็ตัดไปอีก คือผู้ถือครองบางสิ่งสีแดงได้ใช้พลังของมันสร้างภพมนุษย์เป็นคู่ชายหญิงก่อกำเนิดลูกหลานสืบเผ่าพันธุ์อีกครั้งภาพตัดอีกเมื่ออารยธรรมเริ่มเจริญก้าวหน้าผู้คนก็เริ่มจะทำบาปเข็นฆ่าเก่งแย่งชิงดีทำให้รอบกายของคนปริศนาผมยาวท่าทางเหมือนจะเกิดปากเสียงแบ่งออกมาเป็นเจ็ดเสียงทันใดนั้นความวุ่นวายก็ก่อเกิดราวกับว่าทั้งเจ็ดนั้นอยากจะได้บางสิ่งที่ฉายแสงสีแดงกระทั่งทำให้เกิดภพนรกขึ้นมาเพื่อกักขังคนเหล่านั้นและภาพทุกอย่างก็หายไปทั้งสามกลับมาอยู่ในเหตุการณ์ปัจจุบันอีกครั้งหนึ่งนั่นก็คืออยู่ในมวลน้ำเหมาะเจาะพอดีที่หลุดออกมาจากมวลน้ำ ซึ่งมือแต่ละคนก็ไม่ได้หลุดจากที่เกาะเอาไว้ปลิวไปกับคลื่นน้ำเสียงหายใจดังเฮือกเกิดขึ้นทั้งสามมองหน้ากัน สื่อสารผ่านกันทางสายตาและดูเหมือนว่าจะเห็นภาพและเข้าใจตรงกันทว่าก็ไม่มีเวลาที่ได้พูดเมื่อเบื้องหน้าของทั้งสามคือต้นไม้อันใหญ่โตแผ่ขยายกิ่งก้านสาขาไร้ใบไปทั่วท้องนภาสีแดงตรงกลางของต้นไม้พิลึกเรืองแสงสีทองนี้เว้นรูให้เห็นดวงจันทร์สีแดงขนาดใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังของมันอย่างสมมาตรพอดีทั้งสามหลังจากเห็นได้แต่อาปากค้างไม่มีคำใดที่จะกล่าวพูดออกมาเหตุไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนดีทว่าขณะที่ทั้งสามกำลังตะลึงงันอยู่นั้นอาวุธประจำกายหอกของเผือกจู่ๆมันก็เรืองแสงส่องสว่างเหมือนกับต้นไม้ขนาดใหญ่อันตั้งตะงาโออาชายหนุ่มนามว่าเผือกรีบปล่อยมือจากมันอันเนื่องว่าหอกไม้เผือกพุ่งตรงไปยังลำต้นไม้ประหลาดนี้ทันทีสร้างความตกใจให้เผือกและพรานแดงทว่าความตกใจไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นเมื่อไม่ว่ารากไม้กิ่งก้านสาขาทุกอย่างเริ่มขยับเขยื้อนเลื้อยอีกครั้งทั้งสามต้องรีบเอาตัวออกห่างโดยสุชาติดึงเผือกออกมาด้วยเนื่องจากเผือกมัวแต่ยืนมองหอกไม้ของตนที่พุ่งลอยหายไปพลางพูดเรียกสติขณะลากเผือก มัวเหมืออะไรของเอ็งวะไอ้เผือกเผือกได้สติหลังจากสุชาติตะโกนใส่หูตอบกลับสุชาติว่าก็ ก็ก็ หอกไม้ของข้าหนีไปแล้ว ข้าจับมันเอาไว้ไม่อยู่พรานแดงที่วิ่งอยู่ไกลๆก็ตอบกลับว่า ข้าพอจะคิดอะไรออกแล้วล่ะพวกเอ็งเห็นเหมือนกับข้าใช่ไหมในขณะกำลังจมในในน้ำนั่น ทั้งสองใช้ภาษากายในการตอบคือการพยักหน้างึกๆพรานแดงเห็นก็พูดต่อทันทีว่า สิ่งที่ข้าคิดก็คือภาพนั้นน่าจะเป็นเผ่าพันธุ์ต้นกำเนิดไอ้บางสิ่งที่สีแดงที่คนผมยาวๆนั้นถือ ก็ก็อาจจะเป็นเมล็ดพันธุ์สีแดงที่รุกขเทวดาขี้เซาได้กล่าวถึงส่วนไอ้ต้นไม้อันใหญ่โตนี่เป็นที่แน่ชัดแล้วว่ามันต้องเป็นพฤกษาต้นกำเนิดเป็นแน่ ทำให้หอกของเผือกมันตอบสนองขนาดนั้น แต่สิ่งที่ข้าไม่เข้าใจก็คือเหตุใดไอ้องค์เทพนั่นจึงเรียกพฤกษาต้นกำเนิดออกมาได้แล้วมันก็เรียกมาเพื่อเหตุผลอะไร พรานแดงกล่าวจบสุชาติก็พูดต่อทันทีว่าจะเรียกออกมาด้วยเหตุผลใดไม่ใช่เรื่องสำคัญแต่สิ่งที่ทำให้ได้พอจะเดาได้นั้นก็ต้องเกี่ยวกับอัญมณีเม็ดสุดท้ายที่พวกเราตามหากันแน่เผือกก็ผงพวดพูดถามขึ้นมาว่า เหตุใดเอ็งคิดเช่นนั้นรู้มาจากที่ไหนสุชาติก็ปล่อยมือจากเผือกเหลือบหันมองพร้อมกับตอบกลับว่าไม่รู้สิ มันเป็นความรู้สึกที่บอกไม่ถูกแต่ถ้าที่บอกได้ก็คือ การจะเรียกพฤกษาต้นกำเนิดออกมาได้นั้นมันก็ต้องใช้พลังอาคมมหาศาลเพราะมันเป็นถึงต้นไม้ที่ให้กำเนิดเพชรนคราชเลยนะ แม้องค์เทพสูงสุดจะมีพลังอาคมมากแต่หากให้ใช้อาคมของตัวเองอย่างเดียวไม่มีทางเพียงพอเป็นแน่สิ้นคำพรานแดงก็พูดขึ้นว่าข้าเห็นด้วยกับสุชาตินะทว่าตอนนี้จะเอาอย่างไรต่อดีให้ลุยเข้าใส่ไอ้องค์เทพนั้นเลยหรือไม่เผือกก็พูดทันทีว่า พรานแดงกับสุชาติจะใช้วิชานั่นอีกแล้วเหรอ หากเป็นเช่นนั้นข้าว่าอย่าดีกว่าเกิดสติหลุดผ่านจะวุ่นวายอาจจะไม่โชคดีเหมือนกับครั้งก่อนอีกอีกอย่างหอกที่เป็นอาวุธต่อกรกับองค์เทพสูงสุดของข้ามันก็ดันหายไปเสียแล้วพวกเราเสียเปรียบ พรานแดงกับสุชาติได้ยินเห็นด้วยกับเผือกนักทำให้พรานแดงเสนอว่าคงต้องหาที่หลบซ่อนคิดหาแผนการก่อนทั้งสามวิ่งกันมาพักหนึ่งจนกระทั่งเจอซอกรากไม้เที่ยวระยงระยางมันดูเหมือนกับจะเป็นที่หลบซ่อนอย่างดีทั้งสามก็รีบนั่งยองจับเจ้าระดมหัวสมองหาแผนการที่จะเอาชนะองค์เทพสูงสุดทันที ตัดไปทางภายนอกเวลาในก่อนหน้าเล็กน้อยจังหวะเดียวกันที่พฤกษาต้นกำเนิดเกิดขึ้นพอดีทำให้ภายนอกพื้นสั่นสะเทือนชาวสวรรค์ที่กำลังสวดภาวนาบูชาองค์เทพอยู่นั้นต่างตกใจเกิดความวุ่นวายขึ้นจึงทำให้พากันหยุดสวดเหล่าทหารวังชาวสวรรค์ที่คอยดูแลอยู่นอกเขตตำหนักแม้ไม่รู้ว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นอยู่ขณะนี้แต่ด้วยหน้าที่ต้องเข้าไปช่วยเหลือเหล่าเทวดานางฟ้าชาวสวรรค์เสียก่อนไม่นานนักเหตุการณ์ประหลาดก็ได้หยุดลงทุกคนเริ่มได้สติสงบลงทางทหารชั้นผู้น้อยก็รีบวิ่งมาหาชายทหารที่ดูเป็นหัวหน้ากล่าวถามกับเขาทันทีว่า เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ข้าไม่เคยพบเคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนทางหัวหน้าเห็นลูกน้องกล่าวถามเขามองไปยังอาคมที่เป็นเหมือนกับโดมครอบตำหนักอันมีพวกองค์เทพพำนักพักพิงก่อนจะพูดออกมาด้วยสีหน้าดูกังวลว่า เจ้าคงจะไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์สงครามสวรรค์ครั้งล่าสุดทหารชั้นผู้น้อยได้ยินก็หันควับมาทางหัวหน้าของตนก่อนจะพูดขึ้นด้วยท่าทางสนอกสนใจว่า ข้าพเจ้าเพิ่งจะมาประจำการได้ไม่นานทำไมหรือท่านเกิดอะไรขึ้น สีหน้าของท่านดูไม่ดีเท่าไหร่นักชายหัวหน้าทหารถอนหายใจก่อนจะพูดออกมาว่า ครั้งนั้นเผ่าพันธุ์ชาวสวรรค์เกือบจะล่มสลายอันเนื่องมาจากเพียงแค่มนุษย์คนเดียวทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว วันนั้นท้องนภากลายเป็นสีชาติต้นไม้อาถรรพ์ที่เป็นแค่เรื่องเล่าผุดขึ้นมาจากใต้พื้นแผ่ขยายไปทั่วท้องนภาปกคลุมดูดกลืนพลังอาคมเหล่าชาวสวรรค์ทว่าเหตุการณ์โศกนาฏกรรมได้หยุดลงเพราะองค์เทพทั้งห้าของพวกเราผนึกกำลังแล้วก็ต้นไม้นั้นก็หายไป หากไม่ได้เหล่าองค์เทพเผ่าพันธุ์ของเราคงจะสูญสิ้นไปแล้วเป็นแน่แท้ใจข้าภาวนาอย่าให้มันเกิดเรื่องเช่นนั้นซ้ำรอยข้าไม่อยากเห็นกองซากศพที่พะเนินสูงเท่ากับภูเขาอีกแล้ว จบเรื่องเล่าของนายทหารวังผู้เป็นหัวหน้าไม่ถึงอึดใจ จู่ๆก็มีสิ่งที่คล้ายกับเศษขี้เถ้าแต่เป็นสีขาวหลุดล่องลอยลงมายังชาวสวรรค์ที่กำลังสวดภาวนาทุกคนต่างแหงนหน้ามองมันเห็นความระยิบระยับมากมายเต็มทั่วท้องนภาใบหน้าฉงนงงงวยต่างจากชายที่เป็นหัวหน้านายทหารวังทันทีที่เขาเห็นสิ่งแปลกปลอมนี้ใบหน้าของเขาก็ถอดสีมือไม้เนื้อตัวเริ่มสั่นตาของเขานั้นเบิกโตยืนแข็งทื่อเอาล่ะครับภาพที่พวกพรานแดงเห็นคืออะไรพฤกษาต้นกำเนิดมันเป็นอย่างไรกันแน่ ทิ้งมนุษย์ชายคนแรกที่มาเยือนชาวสวรรค์ได้ทำอะไรเอาไว้โปรดติดตามในตอนหน้าพรานป่าเมืองลับแลภาคสี่หากท่านผู้ชมชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับพรุ่งนี้ผมติดงานนะครับหยุดหนึ่งวันต้องขออภัยจริงๆนะครับรักท่านผู้ชมมากๆไม่เชื่ออย่าลบหลู่